วันนี้เวลา 14:19 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังทรงเจิมเทียนพรรษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยและพุทธเจดียสถานตามพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2565 ประกอบด้วยเทียนหล่อใหญ่ 39 ต้นและเทียนสลัก 48 ต้น ในโอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเฝ้ารับพระราชทานเทียนพรรษาเพื่อเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษาณวัดศรีอุบลรัตนารามอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีและพระราชทานพระวโรกาสให้นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเฝ้ารับพระราชทานเทียนพรรษาเพื่อเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษาณวัดธาตุอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น 32 เวลา 14:35 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถไปยังวัดศรีสุดารามเขตบางกอกน้อยทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ จากนั้นทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงจุดเทียนพรรษาและถวายพานพุ่มเทียนพระประธานทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานพระอุโบสถทรงศีลประธานพระสงฆ์ถวายศีลจบทรงทอดผ้าไตร10 ไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ต่อจากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานประจำศาลาเฉลิมพระเกียรติทรงพระสุรายทรงเจิมเทียนพรรษาแล้วทรงประเคนพุ่มเทียนถวายแด่เจ้าอาวาสวัดต่างๆจำนวน69วัดทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาโดยวัดศรีสุดารามได้ร่วมกับพุทธศาสนิกชนจัดพิธีบำเพ็ญกุศลและถวายเทียนพรรษาแก่พระอารามหลวงและอารามต่างๆเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาเป็นประจำทุกปี วัดศรีสุดารามเดิมชื่อว่าวัดชีปะขาวสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาต่อมาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ทรงบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่และในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดศรีสุดารามและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ ปัจจุบันมีพระเทพประสิทธิมนต์เป็นเจ้าอาวาสวัด